วันนี้มี Honda Lead หนึ่งสองห้า ไอ หนึ่ง คันเข้าใหม่นะครับ และคันนี้วิ่งน้อยมากเพียงแค่ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ความน่าใช้เลยก็คือในเรื่องของไฟด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วก็ได้ล้อมาขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ยางหน้าหลังอะไรต่างๆ ยังเป็นยางเดิมๆ ระบบเบรกนะครับ ได้มาเป็นแบบคอมไบเบรกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกุญแจสองดอกนะครับอ่านี่แล้วก็ความใช้งานของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะ เปิดเบาะเปิดเติมน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องลุกลงจากรถเลยนะครับผม แล้วก็ เก๊ะด้านหน้าซ้ายนะครับจะมีช่อง power outlet เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็ผสมกับอนาล็อก เลขไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งพันยี่สิบ โลเท่านั้นเอง ใต้เบาะค่อนข้างที่จะใหญ่เลย สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ถึง สอง ใบ book service อะไรต่างๆ มีมาให้ครบนะครับผม และแน่นอนนะครับ คันนี้ผมได้มีการทำคลิปรีวิวเอาไว้ให้แบบละเอียดเลยเกี่ยวกับสภาพตัวรถ สามารถเข้าไปดูคลิปเต็มๆได้ในช่องบ้านแดงนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า เอ็ม ซี เอ็ม โอ ซี วาย ซี แบบนี้นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรืออยากจะมารับรถเองที่ร้านก็ได้นะครับ สามารถเข้ามาได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าถ้าเกิดหากใครดูคลิปรีวิวจนจบเรียบร้อยแล้ว มั่นใจอยากให้ร้านเราจัดส่ง สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศไทย และก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Honda Lead สวยๆ คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ